เมนูวันนี้ที่แม็กจะทำก็คือสาคูมะพร้าวกะทิครับ วันนี้แม็กใช้สาคูแท้นะครับ เป็นสาคูต้น ต้มไปเรื่อยๆ จนเม็ดเริ่มใส แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เราจะใช้น้ำกะทิอบควันเทียนนะครับ น้ำตาลสดเลยครับ ตัดเกลือนิดหน่อยครับ ลองชิมดูแล้วน้ำตาลสดยังช่วยไม่ได้ฮะ ต้องใช้น้ำตาลทรายลงไปอีกครับ เราจะมาขูดมะพร้าวกะทิให้เป็นลูกกลมๆนะครับ แต่ขูดไปขูดมามันยากมาก เอาเป็นฝอยๆอย่างนี้แหละ จะบอกว่าอะไรรู้ไหมทุกคน ของที่ถ่ายในคลิปวันนี้นะ เป็นของเหลือทั้งหมดเลยฮะ เหลือๆอย่างนี้แหละ อร่อย ถ้วยนี้ก็เหลือนะ ไปหาเก็บมาจากถังขยะแล้วเอามาล้างนี่แหละ จะมีใครคิดจริงบ้างไหมเนี่ย เสร็จแล้วก็เอาทุกอย่างมา mix and match รวมๆกันไป มีอะไรก็ใส่ไปอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปให้ครบ น้ำแข็งนี่ก็เหลือจากถังขยะนะ ไปหาเก็บมาเหมือนกัน <laughs> เสร็จแล้วเรียบร้อยเมนูมะพร้าวสาคูกะทิอะโวคาโด โอ้โห อร่อยจริงๆ